น้ำเชี่ยวมากครับวันนี้ ท่าเรือบ้านเจ๊ะหลี นะครับ เด็กลงไปเที่ยวผ่าน น้ำเยอะครับวันนี้ เขียวเลยนี่ครับน้ำ ปลากงกลางครับมีอ้อยตาแดงมีปูดำเต็มทีเลย ไก่พร้อมทำเลย เรือกับทิ้งไว้หลายวัน ยับตีนูมันเลยน้ำเต็มและทุกวันเกิน กับเด็กลงไปใต้นู่นใต้สะพาน กับ มีหน้าอย่าลงโลก แต่เดี๋ยวพัดน้ำ มีหน้าแต่เดี๋ยวพัดน้ำ อย่าลงขึ้นเลยลูก พัดน้ำตัวเดียว ไม่รู้กว้างอะไรกับโลก น้ำลึก พามาชมบรรยากาศครับท่าเรือ ด้านบนเป็นภูเขา ครึกครื้นครับ